การ์ดติดตลาดในช่วงนี้และของรีสัปดาห์ Dungeon Cake มีแฟชั่นอะไรให้เราแลกบ้าง บอสกิลในสัปดาห์นี้ และขยะจากเตาเพลิงร้อน spoil แฟชั่นใหม่ เดือนพฤษภา สวัสดีครับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์ในเกม Ragnarok M Classic Lucky Coin ซีซั่นสาม เติมเสร็จแจก สาม เด้ง แจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้งหนึ่งเปิดตัวโปรใหม่ เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีกหนึ่งแจกทุกชั่วโมง เด้งสองเติมเงินเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้งสามสะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีก ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยครับสำหรับแฟชั่นใหม่เดือนพฤษภา ก็จะมีทั้ง costume อันนี้ก็จะเป็นพวกตัวละครของผู้ชายนะครับ เท่เลยไหมอันนี้ก็จะเป็นพวกตัวละครของผู้หญิงนะครับ ชุดอะจะแตกต่างกัน แล้วก็จะมีพวกประดับหลัง อืม ประดับหางนะครับ อะไรพวกนี้เรียกได้ว่าก็จะมีความเท่นะครับ อย่างตัวตุ๊กตาไล่ฝนและหลังพระอาทิตย์นะครับ เท่แล้วเท่อีก และก็จะมีน้องแมวเหมียวนะครับ มาพร้อมกับโลงแบบนี้เลยนะครับ เป็นแมวดำด้วยนะ น่ารักเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าน้องแมวเนี่ยสามารถดุกดิกได้ด้วยนะครับถ้าทางการเดินก็จะเป็นแบบนี้ แมวก็อาจจะหัวสั่นหัวคลอนกันนิดนึง ก็เตรียมตัวกันให้พร้อมสำหรับวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับ เขามีส่วนลดพิเศษรออยู่ด้วยนะ ในส่วนของขยะจากเตาเพลิงร้อนของสัปดาห์นี้ก็จะมี Immortal Heart ราคาณปัจจุบันจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ drop ได้จากมาดุกไอซิสแมกโนเรียโซเดอร์สกิลเลตันหรือถ้าเราลงตำนานบ้าโลกก็จะอยู่ที่ชั้น สาม ก็จะมี Immortal Heart เหมือนกันนะครับ แต่โดยพื้นฐานแล้วลงชั้น สาม อาจจะไม่คุ้มเพราะว่าขยะชิ้นอื่นเนี่ยมันแทบไม่มีราคาหรือขายไม่ออกเลยนะครับ ต่อมาขยะส่วนที่ สอง เป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ราคาจะอยู่ที่ สองร้อย นะครับ สามารถ drop ได้จาก Dark Tip Dark Archer และก็เจ้าตัวเขียวนะครับจาก Biolab ถ้าเราลงตำนานบ้าโลกก็อยู่ที่ชั้น สิบเอ็ด อันนี้ชั้นนี้ถือว่าคุ้มค่านะครับ เพราะว่าจะมีของหลายอย่างที่เวลานั้นในอนาคตสามารถเอาไปส่งขยะ หรือได้ใช้ขยะในการสร้างพวกชุด costume เพิ่มเติมด้วย ได้เรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ ขยะชิ้นถัดมา Mercury ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบ นะครับ จะ drop ได้จากลูกไฟ ยกเยก บอลกัน โดเกบิ อะไรพวกนี้ ส่วนถ้าเป็นตำนานบ้าโลกก็จะอยู่ที่ชั้นที่ สี่ ขยะในสัปดาห์นี้ค่อนข้างกระจายนะครับ โดยพื้นฐานก็ใช้หิน Stone of Austin เป็นขยะทดแทนได้ ถึงแม้ว่าจะมีบางอย่าง อย่างขยะในการส่งงานเฉลิมฉลองของกอบบินวันจันทร์ เขาจะมีพวก Mercury Iron และก็ Hand of God จริงๆ เราสามารถไปลงตำนานบ้านโลกได้นะครับ ผมว่าน่าจะได้ใช้ของพวกนี้อยู่ หรืออาจจะได้ขายนะครับเนี่ยถ้าเราฟาร์มฟาร์มติดไว้ของเหลือไว้นะครับ เราก็จะไม่ต้องเสีย Zeny เยอะก็สามารถบริจาคได้ครบ สิบ ครั้งในทุกๆวันได้เหมือนกัน เพราะอย่างน้อยก็จะช่วยให้เราพัฒนาตัวละครได้เยอะเลยนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าของช่วงนี้นะครับราคาจะค่อนข้างลงเยอะ อย่างการ์ดบางใบก็น่าจะถึงเวลาที่เพื่อนๆควรที่ต้องมีติดไว้หรือทำติดไว้ใช้ได้นะครับ หรือไม่มีก็ได้ แต่การ์ดที่น่าสนนะจะเป็นพวกซันต้าโปลิงอันนี้สามารถขายได้ง่าย เพราะหมดตลาดบ่อยๆสำหรับวิธีการสร้างนะครับก็จะมีพวกการ์ดโปลิงการ์ดม้า Nightmare นะครับการ์ดผี การ์ดเลดิกอาร์เชอร์การ์ดเดวริชิถ้าเรามีการ์ดพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการผลิตแต่ถ้าใครไม่อยากผลิตเราก็สามารถซื้อเป็นใบได้เลยก็อาจจะไปดึงตลาดหน่อยบางรอบบางทีนะครับเพราะว่าการ์ดเนี้ยสามารถสร้างความเสียหายแก่ monster ธาตุ Dark ได้บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับใส่สองใบนี้โคตรคุ้มหรือจะใส่ใบเดียวก็ได้เหมือนกันอีกใบเราก็ใส่อันอื่นๆนะครับแต่ถ้าเรามีสองใบอีกใบหนึ่งใส่สมุดอีกใบหนึ่งใช้งานได้ก็จะได้ผลของการสร้างความเสียหายต่อ monster ธาตุ Dark เพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยและตอนนี้การ์ดที่ขายดีอีกนะครับก็จะเป็นการ์ดมดขาวที่จะบวก pen สามและเมื่อ strength หรือ DEX ถึงสองสองห้านะครับก็จะบวกเจาะเกราะให้อีก สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเผื่อเพื่อนๆไม่มีการ์ดบอสราคาห้าร้อยล้านณปัจจุบันก็สามารถใส่การ์ดมดได้เหมือนกันวิธีการทำก็ง่ายๆครับเพียงแค่ใช้การ์ดมดแดงสิบใบแล้วก็จะมีกามดัสนะครับอีกหกร้อยแต่ซื้อเอาจะดีกว่านะครับเพราะไม่งั้นเราอาจจะต้องไปหากามดัสโดยการแยกการ์ดฟ้าอีกมันจะทำให้เราเปลืองของและเปลืองเงินเพิ่มมากขึ้นนะครับถึงแม้ว่าการ์ดสีฟ้าจะไม่ได้แพงสำหรับณปัจจุบันก็ตามต่อมาในส่วนของเค้ก defense ประดับในช่วงสัปดาห์นี้นะครับก็จะมีให้แลกเป็นใบแปนนะครับใบแปนส่วนหัวตรงนี้เลยก็เรียกได้ว่าเป็นหัวเท่ๆนะครับที่เขาจะให้ความสามารถเลยก็คือบวก luck สองบวก INT หนึ่งแต่ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ได้ใช้นะวิธีการสร้างก็ง่ายๆนะครับใช้ของไม่เยอะส่วนรางวัลฝากคู่มือจะได้ max เลือดถึงเจ็ดสิบด้วยกันก็เป็นตัวเลขที่เยอะอยู่เนี่ยเราสามารถทำการซื้อนะครับแล้วก็ทำการผลิตโดยใช้พวกสีชนิดต่างๆแล้วก็มาสเตล่าบอกเลยว่าผลิตง่ายมากนะครับถึงแม้ว่าจะของมีรูก็ตามส่วนถ้าถามว่าตีบวกขายคุ้มไหมด้วยความที่ว่าผลิตง่ายการตีบวกก็อาจจะต้องตีบวกในระดับสูงหน่อยนะครับถ้าบวกหกราคาณปัจจุบันจะอยู่ที่เจ็ดล้านนะแต่ตอนนี้เริ่มมีคนลงขายแล้วนะครับก็อาจจะขายยากอยู่ของชิ้นต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของเครื่องประดับศีรษะปิโกปิโกเอจิสอง เอ็ม เดฟ สิบรางวัลฝากคู่มือนะครับจะได้ max เลือดสิบเก้ารางวัลปลดจะได้ เอ็ม เดฟ สี่ราคาอยู่ที่หนึ่งล้านสามนะครับใช้สองเค้กด้วยกันส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นดอกไม้ถ้าเราทำการตีบวกแปดได้จะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีกสามนะครับถัดมาจะเป็นหนวดหนวดอันนี้ค่อนข้างคุ้มค่าเพราะได้รางวัลปลดสมุดเป็น เอ ที เค สี่จุดห้า ด้วยกันนะครับก็ซื้อได้เลยช่วงสัปดาห์นี้ของราคาสูงอาจจะไม่มีนะมีแต่ของราคาแบบปกติของพื้นฐานนะครับแต่อย่างน้อยถ้าเรามีเนี่ยแน่นอนเราก็จะได้พลังเพิ่มขึ้นแล้วนะครับถ้าใส่สมุดส่วนที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับเราเพิ่มเติมได้เลยและในส่วนของบอสกิลชั้นสี่เขายังมี Lord of Death นะครับที่คุ้มส่วนชั้นสามก็ยังเป็น Doppelganger และชั้นสองจะเป็น Peony ชั้นแรกจะเป็น Dex ฉะนั้นถ้าใครชอบบอสตัวไหนอยากได้วัตถุดิบอะไรก็ไปลงได้เลยส่วนบอสเนี่ยผมจะลงเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือโอบารอนมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วโอ้โหแต่รอบนี้โอบารอนนี้เราต้องเจอพวกสปาชายด้วยนะครับกดธาตุหน่อยตีไปตีไปนะครับ ทริงทริง บอสในนี้ค่อนข้างอ่อนแอ <laughs> เราต้องหาตัวช่วยตีหน่อยละครับ จังหวะนี้วิ่งไปวิ่งมาเลย ติด fear เรียบร้อย เหลือหมาอีกตัวหนึ่งครับ เรียบร้อยอ๋อเหลือกอบบิน เยอะซะด้วยพวกนี้ เยอะเกินไป หมดยังเนี่ย น่าจะหมดแล้วครับ อ่ะ มารับของกันดีกว่า กดหีบถึงได้หอกมานะครับ หอกนี่ผมก็เหลืออีก ห้า อัน สี่ อัน ก็น่าจะได้ครบอยู่นะครับ ในการเจาะรู เพราะสัปดาห์ที่แล้วได้หอกไปเยอะอยู่ จะได้ขายหอกบวกสิบ แม่งก็ต้องไปทำออฟแมวเพิ่มเติมนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาทำการกวาดล้างกันดูก่อนนะครับ จัดไปอีกสี่รอบถึงมีไหมหอกปลาไม่มาอีกทีหนึ่งไม่มาด้วยหอกธรรมดาได้โล่จัดไปหอกปลาได้โล่อีกแล้วนะครับอย่าบอกสัปดาห์นี้ก็ไม่ได้ขาย <laughs> ก็สำหรับใน part นี้มาอัปเดตประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้า ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบายไปแล้วครับ